วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์ ด้านแรงงาน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ณ โรงแรมเซ็นทาราโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อุดรธานี จังหวัดอุดรธานี การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาแผนปรับปรุงคุณภาพการให้บริการของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอความเห็นชอบ การใช้ตราสัญลักษณ์ของกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ภายใต้ชื่อ Labor Fund หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงาน ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถาม การใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน หรือสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน